เอาละครับสวัสดีครับผมวันนี้เราพบกับเกม Ramakien นะฮะ ผมจะว่าเกมนี้เป็นเกมเก่าในตำนานเลยดีกว่าอีกหนึ่งเกมที่ผมโตมากับมันเลยเป็นเกมแนว Strategy เกมแรกๆที่ผมรู้จักเลยดีกว่าเกมเนี้ย และเกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งในเกมที่คนไทยสร้างนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะฮะ ปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า หลังจากทศกัณฐ์ลักสีดา ใช่หลังจากทศกัณฐ์ลักสีดาไปไว้ที่กรุงลงกา พระรามและพระลักษณ์จึงออกตามหาจนได้พบหนุมานสุครีพองคตและไพร่พลลิงที่ออกมาถวายตัว ทศกัณฐ์เกิด ฝันประหลาดจึงให้พิเภกผู้เป็นน้องชาย ซึ่งเป็นโหรหลวงช่วยทำนายความฝันพิเภกทำนายว่าจะเกิดความเดือดร้อนทั่วทั้งลงกา เพราะสีดาเป็นเหตุจึงขอให้ทศกัณฐ์ส่งสีดาคืนทศกัณฐ์โกรธมาก ถึงกับไล่พิเภกออกจากเมืองพิเภกจึงไปสวามิภักดิ์ต่อพระราม ทศกัณฐ์ทำอุบายไม่ให้พระราม เข้าถึงเมืองลงกาได้แต่พระรามก็สามารถยกไพร่พล มาถึงเชิงเขามรกตได้ในที่สุด มาเราจะมาเริ่มกันในบทของเปิดศึกนะผมตอนนี้เราอยู่ที่ เขา สัตนาเหรอหรือสัตนาวะ ไม่รู้อะเอาเป็นว่ามันชื่อเขาสัตนาแล้วกัน ไปลุยเลยเปิดศึก เกมนี้เป็นภาพ 4:3 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ เพราะเกมมันเก่าละ ไหนเราเล่นเป็นไรองคตเหรอเราเป็นทูตของพระรามตอนนี้องคตยกไพร่พลมาอยู่ที่เขามรกตแล้ว หากท่านรักตัวกลัวตายจงถวายพระแม่สีดาคืนพระรามเถิด เว้ย ไอ้ลิงราชสาร ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงงั้นเหรอ กูเป็นเจ้าแห่งลงกา ใครๆก็เกรงกลัวกูทั้งนั้นทำไมมึงไม่ถวายบังคมกู ฮ่าฮ่าขับเว้ยมึงไม่ได้เป็นเจ้ากูสักหน่อย มึงนั่นแหละที่ต้องก้มหัวแล้วฟัง คำราชสาร เสีย ถ้าไม่คืนพระแม่สีดามาพระราม บุกกรุงลงกา ราบคาบแน่ ไอ้ลิงโง่เอ๋ย เขาฆ่าพ่อมึงตาย ยังไปเป็นขี้ข้าพ่อเขาอีกเอ้ยยังไปเป็นขี้ข้าเขาอีก กูไม่คืนสีดาให้หรอกเว้ย พระรามยกทัพมาลนหาที่ตายเปล่าๆมึงอย่ามาอวดดีญาติพี่น้องมึงที่ตายไปเสียมากกว่านั้นเล่าฝีมือใคร เมื่อกูยังเด็ก พ่อกู จับไอ้ยักษ์ตนหนึ่งมาแปลงเป็นปูมา กูผูกเชือกอะไรวะผูกเชือกรากเล่นเสียสนุกไปเลยฮ่าฮ่า หน่อยไอ้ลิงป่าสามหาว เฮ้ยทหารจับไปองคตให้ได้กูจะฆ่ามัน ไป ได้ความมาว่ายังไงเล่าองคต ทศกัณฐ์ไม่คืนพระแม่สีดาและหายเกรงกลัวพระบารมีของพระองค์ไม่พระเจ้าค่ะ มันจองหองอวดดีขนาดนั้นเลยหรือ มันให้เสนายักษ์ ไล่จับข้าพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจึงจัดการมันไปสี่ตน และรีบเหาะมาเข้าเฝ้าพระองค์พระเจ้าค่ะ เจ้าเก่งกล้ามากไม่เสียใจที่ข้าไว้ใจเจ้าเจ้าทศกัณฐ์ มันทำกลลวงเรา ยกฉัตรขึ้นบังพระอาทิตย์ นี่พวกพญาลิงก็อยู่กันพร้อมหน้า มีใครจะอาสาไปหักฉัตร ในกรุงลงกาไหมเล่า สุขีพูดละขอเดชะครั้งนี้ข้าพระพุทธเจ้าขออาสาเองพระพุทธเจ้าค่ะ ขอบใจนะสุครีพ เจ้ารีบไปเถิดเราขอให้เจ้าแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงและนำชัยชนะกลับมา ทศกัณฐ์ จะส่งญาติพี่น้องอะไรวะ พี่น้องเดชมากมายออกมาสู้ กับผู้เล่นทีละตน ศึกครั้งนี้ยืดเยื้อแน่แต่ต้องใช้เวลา ทำศึกนานเท่าไหร่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วล่ะ ผู้เล่นต้องวางแผนการเล่น บางครั้งต้องสู้กันแบบตัวต่อตัวอันนี้น่าจะเป็นพิเภกน้องของทศกัณฐ์ และหลายครั้งที่ผู้เล่นต้องออกศึกใหญ่ผู้เล่นต้องผ่านด่านและแต่ละด่านไปให้ได้ จนถึงด่านสุดท้ายนั่นคือศึกใหญ่ศึกทศกัณฐ์ ด่านแรกผู้เล่นต้องฝ่าด่านอาหาร ยักษ์นับร้อย มุ่งไปที่ ฉัตรพิชัยโมลีที่ตั้งอยู่กลางเมืองอย่างรวดเร็ว และหักยอดฉัตรลงมาให้ได้ โอเค ไหน นี่เหรอยอดฉัตร โอเคตรงนี้มีกองกำลังอยู่ ไปเลย เดิน เราจะต้องเคลื่อนกำลังพลไปครับผม เคลื่อนกำลังพลไปให้หมด ส่วนตรงนี้ เดินมาเน่ โจมตีเลย โจมตีด้วยดาบ โบ๊ะเข้าให้ เดิน มาตรงนี้ ถึงอยู่ พอพองมันตี2ช่องนะผมจำไม่ผิดอ่ะ เบ๊ะเข้าให้ นิมิตกายใหญ่ไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เดินแล้วกัน จบตาเล่น ตาสตูเดิน ยักษ์แม่งเคลื่อนหนีว่ะ ทหารยักษ์แม่ง เอาแล้วหลบได้เว้ย ทหารลิงกังเราเถื่อน ยักษ์ถอยทัพเข้าฉัดละ แล้วต้องไปหักฉัดนักกรุงลงกา ตีมาเด้ โดนกลับไป ตีถึงเหรอ เฮ้ยนึกว่าถึง ไปพวกเรา เดินหน้าเต็มกำลัง ไปครับ เดินกันต่อไป เกมนี้มันเกมแนววางแผนการรบนะ ผมบอกก่อน เกมคนไทยสร้างแถมเป็นเกมฟรีด้วยครับผม โหลดได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใช้ความสามารถเลย นิมิตกายใหญ่ จัดไป เอาเลยองคต เกือบหลับเกือบหลับ ใช้ความสามารถโจมตีด้วยพอง เบ๊ะ หลับไปหนึ่ง ใช้ความสามารถโจมตี เราเดินหมดยังวะ โอเคหมดแล้ว ตายักษ์ มันจะหนีไปกองกันด้วย หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย ตีมาเด้ ยิงไม่โดนกันสักนัดอะ เสนายักษ์ถือหน้าไม้เหรอ มีทหารยักษ์ถือหน้าไม้กับเสนายักษ์ถือหน้าไม้เหรอต่างกันยังไงวะ ต่างกันที่ชุดเหรอ เออใช่ใช่ต่างกันที่ชุด เบ๊ะ โจมตี ถึงเวลาใช้ skill เว้ย นิมิตกายใหญ่ไม่ได้เอ้ยได้เว้ย เฮียไม่ตายนิมิตกายใหญ่ไม่ตายถ้างั้นต้องเอาทหารกีโจมตี สวย เชี่ยละ เดินมากไปหนึ่งช่อง มันเลยยิงไม่โดน เบ๊ะ หวดไปหนึ่งที โจมตีด้วยพระขัน จบตาผู้เล่น เดินหนีไปไหนวะ อ้าวเดินตัวเดียวเหรอ อย่างนี้ก็สวยครับ ต้องขึ้นมาประมาณตรงนี้ เบ๊ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไอ้ลิงกังนี่เข้าไปก่อนเลย ไอ้องคตด้วยจะบอกว่าสุขีบเฉยเมื่อกี้ หวดไปหนึ่งที มา ทหารยักษ์ถือหอก หลบได้เว้ย มาเลยเสนายักษ์ ไม่ยิงด้วย หลบได้หลบได้หลบได้ พอดีพวกผมฝึกมาดีอะครับ ฟัน เอ้ยกดผิด ต้องใช้ระบบ3 รุม 1เบงไม่ตายด้วย ถ้างั้นต้อง4 รุม 1เบ๊ะ ใช้ความสามารถโจมตีด้วยพองฟาดไปเลย2ช่องนั่นแหละ เดิน ทีนี้ก็ขอหมู่คณะเลยนะครับ เอาไปเลย3ตัวนิมิตกายใหญ่ แม่งถอยว่ะแม่งถอยว่ะ ทหารถอยว่ะ มันต้องยิงแน่นอน หลบได้เว้ย อ้าวไม่ตี ไม่ตีอย่างงี้ก็สวยดิ ไม่ตีอย่างงี้ก็สวยดิ ไป เราต้องส่งกำลังเราเข้าไป เบ่งเอาให้ อันนี้แหละได้4ตัวเลย จัดไป กระทืบเข้าให้กระทืบเข้าให้ รู้เรื่องไหมล่ะครับรู้เรื่องไหมล่ะครับ รู้เรื่องไหมล่ะครับ หลบได้ไหมหลบได้ ยังไงครับทหาร ไม่ตีไม่บุก ไปพวกเรา เริ่มบุกเข้าวงใน ไม่ถึง เก็บ2แม่งไม่เก็บว่ะ เอาให้หมดเลยละกัน ตายแน่ๆ2ตัว ทีนี้ก็เหลือมึง2ตัวแล้วแสบ หนีไปไหนอะ หนีไปไหนอะ เดี๋ยวให้สองพี่น้องจัดการเอา แผงฤทธิ์สี่หน้าแปดมือ <coughs> บึ้ม อ๋อ ต้องบุกเข้าไปเหรอ อ๋อ ต้องให้สู่คีบทำลายฉัตร เอาเลยสุขีพ เอาเลย องคตอีกคนหนึ่ง เรียบร้อย เป้าหมายสำเร็จ